สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ นี่พ่อเขาทำอะไรอยู่เนาะ นี่นะคะ ก็ปกตินะคะ ก็จะเอาอะไรอะผ้าที่มันเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรอะที่กันแดดกันฝนเนาะเอามาบังไว้นะคะ วันนี้ก็รื้อออกหมดแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ ข้างหลังนี่ก็กำลังจะชั่งข้าวอยู่นะคะ นี่วันนี้นะคะ น้องผองก็จะมาบอก ราคาขายข้าวนะคะ ว่าช่วงนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ พ่อเขาก็กำลังจะขายนะคะ เพราะว่าหนูกัดเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ คืออันนี้เป็นข้าวเนาะข้าวที่มันแบบหนูกัดนะคะ เอาไว้เยอะก็ เอาไว้นานก็กลัวแบบอะไรนะ มันจะหมดไปก่อนนะคะ ก็เลยจะขายนะคะ วันก่อนนะคะ ก็จะเอาอันนี้บังไว้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะคะ หนูเยอะมากเลยนะคะ พ่อกำลัง ขน ออกเฮ้ยขน <laughs> ยกนะคะ ดูสิคะทุกคน ดูสิคะพี่ๆทุกคนมัน หนูกัดค่ะ คือเป็นขี้หนูเหรอเขาเรียกว่าไงนี่หมดเลยนะคะ นี่ พังหมดแล้วไว้นานไม่ได้ค่ะกลัวข้าวหมดนะคะ
ลูกข้าวอ่ะไม่ขายบ่
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็กำลังชั่งอยู่นะคะ ก็กำลังชั่งข้าวนะคะ
เข้า
ชั่งข้าว
หนู หนูเก้าหนูครบ
คือ 1 กระสอบนะคะ1กระสอบก็จะใส่ประมาณ40กิโลเป๊ะๆนะคะ นี่ก็ชั่งรอนะคะ คือ ก็
ขายเอาขายถูกไว้โอ้
ยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้
หนูเต๋า พักท้องเดียวถึงมัด
40กิโลนะคะ ก็ต้องตักออกเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันไม่เห็นเด็กมัน <laughs> ยังเกินอีกเดี๋ยวได้40นะคะ
โลนจัง
นอนเจ้า
อันนี้เป็นข้าวใช่ไหม
หมดปีต้มอ่ะ
ตรง
นี่คือข้าวหมอปีต้งหมอปีต้งนี่กำไทยเป็นมาข้าวซ้ำกับหมู
คำไทยว่าเขาซ่า
เฮ้ยที่หูโอ้กับหมู
หัวใจหมดปีต้มอ่ะคำไทยว่าเขาซ่าอ่ะ
ค่ะ
โอ้มันของพวก
ไม่รู้นะคะ คือภาษาไทยไม่รู้นะคะ ว่าเป็นข้าวอะไรนะคะ
ข้าวเจ้านั่นน่ะ
ทางนี้ก็เป็นข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าหมอปีต้งนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะ เอาอะไรนะ เอาไป1คันนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยกันชั่งอยู่นะคะ ก็ราคาเท่าไหร่น้องยังไม่ได้ถามแม่เลยเนาะเดี๋ยวถามลองถามแม่ดูก่อน ท้องได้กี่เดือนแม่
หมุนไปหาปากว่ะ
อ๋อ1 กระสอบ
เออ
อ๋อค่ะ
ไปหาปาก ไป
10,500 จัดนะคะ
500จัด
ก็ประมาณเงินไทยไร้น่ะแม่เงินไทยเนี่ย
เงินไทยนั่น
200
200
200ปลาย
200ปลายก็กะ
ค่ะ
เออ
ประมาณ200กว่าๆนะคะกว่าเท่าไหร่ไม่รู้
เออ
คือตอนนี้คิดยังไม่ออก
เออ200ปลาย50ไปกะ
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ
เออ250 บาทเลยน่ะ200 กว่าบาทเปียเหงหรอ50 กว่า
ใจ หมอก ประมาณนั้น
สองเหงหรอ250 บาท
แม่นับเลย
250 บาทกว่าที่ปลายทั้งอีหนึ่งกะ
<laughs> อ๋อ
อืม
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
ปลายสิบ ดีกะ
มันก็จะเป็นธงข้าวนะคะคือทางไหนก็พังหมดเลย
โอ้ครับอ่ะ หนูก็มาเตียงอันนั้นลูกน้อยก็ถึงว่า
มันเจ้าฮะนะ
มีเจ็ดเจ็ดโอ้
เอาแปดแล้วกัน
เขาเปียเลยลูกเปียนั่นเองก็ไก่กินแล้ว
อ๋อ
ลูกก็มาเกิดนั่นเลย
หนูกัดเยอะมาก ค่ะก็ไปแล้ว1 คันนะคะ1 คันรถนะคะ นี่รถ3 ล้อเนาะนี่คือพ่อค้า แบบเขาก็เพิ่งทำอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะแต่ยังไม่ใช้รถใหญ่นะคะก็ พ่อค้ารายย่อยหรือเปล่า ปอกกาหน่อยเอ๋ไหมเนาะ พ่อค้า
เออกากาไอ้เจี๊ยกเลยนะไอ้เจี๊ยกเปียดู
เป็นปอกกาหน่อยกันแต่ไม่ปอกกาลงเนี่ย
ข้าน้อยก็เลย
เขากล้าไปส่งไปทั้งนั้นเนาะ
เออ
คืออันนี้นะคะเขาก็มาค้านะคะค้าแล้วก็ เอาไปส่งแม่เลี้ยงอีกทีนึงนะคะเขาก็ไล่กินประมาณ500เนาะหมองห้าปากเนาะ
ปาก ปาก
เขารับซื้อของเราไปประมาณ หนึ่ง อะไรนะ 10,000 1,500 จัดนะคะก็จะเอาไปส่งเขาก็ประมาณ11,000 จัดนะคะเขาก็ เอาถุงละ500นะคะก็
ก็มือสองของไม่เหมือนเอียดน่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ
นี่ครับ
ก็1 ถุงกระสอบนะคะก็ เท่าที่แม่พูดเมื่อกี้เนาะประมาณ200 250นะคะ250ไทยเนาะ50 บาทนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่
โอ้
โอ้ ถุงมันล่อหมดแล้วนะคะ
นี่แทงแล้ว อ๋อตู้ท้องตู้ท้องแล้วอ่ะ
ทุกถุงเลยนะคะต้องเอา พลาสเตอร์เราเขาเรียกว่าอะไรอันที่พ่อจับตอนเนี้ยต้องเอามาติดเนาะก็ถุงนะคะถุงก็ต้องซื้ออันใหม่อีกนะคะ
บ่มาเกิดลูกมาเนี่ย
หนูกัดค่ะคือหนูนี่มาแพร่อะไรนะเกิด
หนู ครอบท้องเกิดลูกนั่นน่ะมีแปดโตเหมือนเจ้า
มาคลอดลูกอะไรอยู่ตรงนี้ 7-8 ตัวนะคะเมื่อกี้ก็เห็นแต่น้องไม่ทันถ่ายเนาะไป
โอ้ไหวไก่เลย
ไม่ทันเห็นค่ะ
ไก่ซักไก่ตัว
เดี๋ยวก็คงออกมาอีกแล้วแหละหนูเยอะมาก
ผมขายก็ไก่หึงก็กำนี้อ่ะ
เดิน เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้กลิ่นอะไรอะกลิ่นหนู ก็เลย กลัวมันจะหมดนะคะ ก็ต้องชั่งให้มันแบบ เต็มๆนะคะก็ถ้าเกินแล้วก็เสียเนาะถ้าแบบ อะไรอะลดก็เขาก็ไม่เอาใช่ไหมคะ นี่ก็จะประมาณ40 กิโลนะคะเดี๋ยวน้องผองจะมาชั่งกิโลดูนะคะว่าน้ำหนักน้องเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ
40 ยอมใส่ลังอิน จ้าว่า
ก็กำลังชั่งรอเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเขาก็จะมาขนไปอีกนะคะแม่ที่ขายหมดไว้ของอะ
ที่โต้งขายเชื่อ
หมดปีต้งอ๋อข้าวเจ้านี่จะขายให้หมดนะคะแต่มันมีข้าวไรเมียว
สามเมียวข้าวเหนียว
ข้าวสามอย่างนะคะ
หมดปีต้ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามาโนเรียง
ข้าวหมอปีต้งแล้วก็ข้าวมะนอแดง
ข้าวเหนียว
ค่ะมี 3 อย่างนะคะตอนนี้คือเขาจะเอาแค่ข้าวเจ้าใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวสามปากด้วย
เขาเอากาข้าวเจ้ากันนะ
เออก็เอาข้าวเจ้าไป ให้ข้าวเจ้าของเขาไว้
อ๋อแค่ขายข้าวเจ้านะคะก็จะมีกี่ถุงก็ไม่รู้เนาะก็จะขายให้หมดนะคะ ก็จะเก็บอะไรอะข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวอันมะนอ สองอย่างเก็บไว้อยู่นะคะก็จะขายแค่ข้าวเจ้านะคะ
เอามาโนมเมียนกามันพวกเมียนเขาที่ขายเสียงอยู่
อ๋อข้าวมะนอคือมันจะมีหลายราคานะคะข้าวหมกคอก็คือ
เขาอยากกาข้าวเจ้านี่ไปว่าข้าวหมูไปต้มนี่ไปว่า
อ๋อ อ๋อข้าวมะนอก็
ก็มา 12,000อีก
จะประมาณ
เออ
หมื่น แอด เอาหมื่นไปห้าปากก็ดอก
เออนี่หมุนไปหาปากไว้นี่
อ๋อนี่ก็หมื่นไปห้าปากเข้านั่นก็หมื่นไปห้าปาก
เออนั่นเขาที่เวียงหมุนไปหาปากไว้ว่า
อ๋อจะให้ถุงละ 10,500นะคะแต่ก็
เออ
แม่เขายังไม่อยากขายเนาะเพราะว่ามันถูกไปนิดนึงนะคะ ก็อยากขึ้นให้ขึ้นราคาอีกนิดนึงถ้าเขาเอาก็จะขายอีกเนาะ นี่ก็มัน ถ้าเก็บไว้ก็มันก็ จะหล่นลงข้างล่างมันหมดแล้วค่ะมัน ถุงมันไม่ดีเนาะ ข้าวถูกมากเลยค่ะปีนี้
จ้างในจ้างเตียงเข้าสู่ถูกเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ซุ้มเนี่ยซุ้มที่ร้านก็เลย
คนนี้น่าชมเหมือนกันนี่
เออ ขนปันออกมือออกมือเลยนะ
ถุงนะคะถุงนี้ก็ คือเขาอะไรปันเขาเปิดเสียงนะแม่เนาะ
อืม
ทั้งถุงทั้งอะไรแบบนี้ก็ให้เขาหมดนะคะแค่หมื่นกว่าๆนะคะถุงนี้เราซื้อก็แพงแล้วนะคะ ถุงละ100 170 170ใจไหม
อืม
ถุงกระสอบนะคะ170จานนะคะ ก็ต้องให้เขาหมด <laughs> ค่าถุงยังไม่ได้เลยแต่บางครั้ง ที่ผ่านมาได้อยู่นะคะค่าถุงอะไรเงี้ย
ใบมันดีนี่เขาได้ตาอะไร
กาท้องนี่มันนั่นกับเป็นใจปันนะแม่
ฮะ
กาท้องอ่ะเป็นใจปันขึ้นนะ
ปัน
เหมือนนั่นนะ
มือนั่นผม
ได้
ได้ปองจ้ะ
เคยได้นะคะค่าถุงอะไรแบบนี้ถ้าแบบเขาแย่งกันซื้ออะไรแบบนี้เขาก็จะให้ค่าถุงคืนนะคะแต่ก็อันนี้มันยังไม่มีคนซื้ออะไรมากมายเนาะก็จะ ประมาณนี้นะคะ ถุงค่าถุงอะไรแบบนี้
เดี๋ยวมาทางเดียว เออ
<laughs> ชิกหมดเลยนะคะ
เออ
ก็แบบปีนี้ก็ไม่ได้ผ้าถุงคืนนะคะ ก็ตอนที่เขาแย่งก็จะได้อยู่นะคะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลดูนะคะ ว่าน้ำหนักน้องบัวหอง จะกี่กิโลนะคะ ก็รู้สึกผอมๆไปนะคะดังนั้นตากิโลมันกะ
อันเออ
หันไหม <laughs> คือแม่นะคะ แม่ชั่งให้อยู่ใกล้ๆกันตัวกัน
คือเนาะ
รองเท้าไม่เอาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีกี่กิโล
เออเตือนเรา
กี่กิโลพ่อ
เตือนเราปะเท้าอุ้มหันนี่เนี่ย
<laughs>
42 ครึ่ง
42ครึ่งโอ้เมื่อกี
42 คือกิน้ข้าวเหรอ
เราชั่งก่อนนะคะตัวนาง <laughs> แม่ถ่ายไม่รู้เรื่อง ค่ะก็เมื่อกี้นะคะ ก็ประมาณ
42
42นะคะ ตอนที่ไม่กินข้าวนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 42
ครึ่ง ตายครึ่ง
ครึ่งนะคะ ก็ขึ้นมาอีกครึ่งเองนะคะ ก็
กินข้าวกินน้ำเหรอ
กินข้าวเนาะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ก็จะประมาณนี้นะคะ
คือนะ ขึ้นไปจอยโป่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นพ่อ เอ้ย ขึ้นไปช่วยพ่อดึงลงมานะคะ เพราะว่ามันสูงเนาะ ก็น้องจะดึงข้างบนลงเนาะ เดี๋ยวก็จะให้พ่อเอาข้างล่างนะคะ เอ๊ะเป็นไก่ขี้หนู
มันกะขี้นัว
เดี๋ยว
โอ้ พ่อแม่
เออ นี่อันตัวมันป่องนี่ เดี๋ยวพี่คุยอ่ะ เข้าเลย
เอาเฮ้
มันปวงแล้วทั้งมันขี้ก็
แม่ถ่ายก็มึงเป็นดินได้เป็นสักก็มึงมาถ่ายเดี๋ยว
อืม
โอ้โหซักผ้านี่
มันเอาลงมันป่องนะอย่างนี้ เอาของไม่เปลี่ยนขึ้น เอาของมาของไหน
ของ เอ้ย
อืม พวกเสือไปดีไหม มาใส่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเหมือนท้องเหลี่ยมงามมือเต้เนี่ย มันต้องไม้เดี๋ยวเนี่ยมันเต็มตีจ้า
ยี่แกมันค่อยๆหี่ค่อยยี่แก มันกล้านะ ดีกว่าหวานดี
ครบเมื่อวาน
มองว่ามันผลมันเท่า นี่ผลปัน11เขายังว่าผลปันชิมก็ยังอีกเลย เขาขย้อนได้เนี่ยของผลมันเท่า
โอ้ เขาเดียวกันนะนี่
เจ้าหน่อย
จานเดียวกัน นี่เขาเท่าหน่อย เดี๋ยวใส่ไว้นี่ก็นี่
อันนี้มันใส่เดียวกันนะแก้วลองสีเดียวกันอยู่วะ
ฮะ อันนั้นเอาลงมาจากหน้ามันเป็นข้าวอันเดียว
ลองตรงเนี้ย
มันเป็นข้าวอันเดียวอันนี้เนาะ
เขาจะรู้ตันต้องบนอีกอ่ะ
เออ มันเป็นข้าวอันเดียวมันนอนนี่ มันต้องมีทางใจมันนี่มันมองมันโดนมันจังเขาขาย
นอโป ไปหับเออ นักเออท้องในนะ50กว่ามีเออมั้งท้อง
อุ้ยอุ้ย บางถุงนะคะ50 กิโลก็มีเนาะแต่บางอันก็มันฉีกแบบที่น้อง ทำลงไปเมื่อกี้ก็จะไม่ค่อยเต็มนะคะ
ท้องมันใหญ่40ขึ้นเลยมา50ทีนี้ ตัวจักหน้านี่นะ หนูเออนะท้องเป็นบุกเป็นหมาหนูเรียนเข้าเรียนออกให้นะเออเขาอยู่ใส่นะ อยู่หนูเลยนะ ท้องเป็นตั้งเป็นตั้งเลย เนาะ ดักมาที่พันโล มันก็สักกันเดียวมาดักมา นั่นนะ เชียมอย่าไปอยู่มันยาวต่อ ไม่อยู่แล้วก็เอายาว คุณจะได้การขึ้น มือโป้การขึ้นมา
แม่เขาอันนี้เดี๋ยวนี้เป็นเขาซะ
เจ้าน้อย เขา มาโลฮาดี
เขามันนอฮาดีนะคะอันเหมือนนั่นเนาะ
เจ้าน้อย เหมือนนั่นเป็นหมอปีต้ง
อ๋อ หมอปีต้งนะคะหมอปีต้งหมื่นแอดไปหาปากนะคะเฮ้ยหมื่นแอดเนี่ยเนาะ
หมื่นไฟหับปาก
อ๋อ
หมื่นไฟหับปาก
10,500 จัดนะคะอันนี้คือ12,000 นะคะเราต้องเอาขนไปส่งนะคะ12,000จัดนะคะเราก็ต้องขายให้คนที่เขาซื้อแพงหน่อยเนาะถ้าแบบถูกก็เราไม่ค่อยได้อะไรนะคะ
อันนี้
ก็เลยต้องเปลี่ยนคนซื้อนะคะ นี่ก็เป็นพี่เขยนะคะ พี่เขยจะเอาไปส่งอันนี้กระเตาไว้กันแม่
ต้อง
เอาไปส่งกระเตานะคะ เราเอาไปส่งเองก็จะได้แพงนิดนึงเนาะแต่ถ้า เขามารับก็จะได้ถูกหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เขย ไม่พอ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  นี่นะคะ นัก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  มันหนัก มันหนักนะคะ
นักหนาท้องไอ้40 50มาเลยมั้ง
อ๋อกี่กิโลดูดิ ดูดิดูดิ อ๋อมันหนักเกิน เกือบ
47เหรอ
46ครึ่งนะคะเกือบ47เนาะก็หนักพอสมควรนะคะต้องตักออกอีกนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จะขนไปให้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะได้กว้างๆหน่อยนะคะเพราะว่าหนู กินเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เวลากลางคืนเราเปิดอะไรอะเปิดไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะวิ่งเข้าไป ในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้นานนะคะก็เลยขายไปเถอะนะคะ อะไรอะน้ำดำ ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ นี่นะคะก็ พี่เขยกำลังจะขับไปแล้วนะคะ ไปสองคนนะคะพ่อกับพี่เขยนะคะ นี่อยู่บนบ้าน <laughs> ถ่ายลงไปเนาะ โอ้เต็มเลยหางก็ใส่เต็มหมดเลยนะคะไม่รู้ว่ามีกี่กระสอบน้องก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกันนะคะเยอะพอสมควรค่ะ โอ้ต้นมะม่วง บังหมดแล้ว โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะทางนี้